สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเรา SJ01 จะมานำเสนอระบบประมวลผลภาพสำหรับตรวจวัดอุณหภูมิ ซึ่งมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ 1. นายชาติชายพันแก้ว 2. นายอภิชาติพาชื่น และ 3. นายอำนาจศักดิ์ไกรสุข โดยมีที่ปรึกษาโครงงานคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุภฤกษ์จันจรัสจิตครับ สำหรับโครงงานนี้เป็นการสร้างระบบประมวลผลภาพสำหรับตรวจวัดอุณหภูมิ เพื่อให้ผู้ใช้งานได้ตรวจวัดอุณหภูมิได้สะดวกปลอดภัย โดยมีหลักการดังนี้ คือจะใช้กล้อง 2 ตัวทำงานร่วมกัน โดยกล้องอินฟราเรดจะทำหน้าที่ในการตรวจจับอุณหภูมิ ส่วนกล้องเว็บแคมจะทำหน้าที่ในการตรวจจับใบหน้า ซึ่งกล้องทั้งสองจะส่งข้อมูลไปยัง Raspberry Pi 4 เพื่อทำการประมวลผล แล้ว Raspberry Pi 4 ก็จะส่งผลออกไปแสดงยังหน้าจอมอนิเตอร์ เพื่อให้ทราบค่าอุณหภูมิที่ถ่ายได้ สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานนะครับ เพื่อสร้างระบบประมวลผลอุณหภูมิร่างกายโดยใช้ภาพถ่ายครับ ส่วนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ จะได้ระบบที่สามารถวัดอุณหภูมิร่างกายได้ครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องครับ โดยทฤษฎีหลักๆที่เกี่ยวข้องจะประกอบไปด้วยหลักการทำงานของกล้องถ่ายภาพความร้อนครับ คือว่ากล้องถ่ายภาพความร้อนนี้จะประกอบด้วยเซ็นเซอร์อินฟราเรดหลายๆตัวนะครับ แต่ละตัวจะแสดงผลออกมาในรูปแบบสีที่ต่างกันตามอุณหภูมิของจุดนั้น โดยทั่วไปสีแดงจะแสดงผลบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง และสีน้ำเงินจะแสดงผลบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำ ผลของแต่ละจุดที่ได้จากเซ็นเซอร์แต่ละตัวเมื่อนำมารวมกันแล้ว จะประกอบเป็นภาพถ่ายความร้อนครับ ซึ่งเป็นการแปลงรังสีอินฟราเรดตรงที่เซ็นเซอร์ตรวจจับได้ให้อยู่ในหน่วยของอุณหภูมิครับ ทฤษฎีต่อมานะครับเป็น Face Detection คือเป็นการตรวจจับใบหน้า ก็คือว่าจะมีการตรวจจับใบหน้าของบุคคลจากภาพหรือวิดีโอ
หลังจากนั้นก็จะทำการประมวลผลภาพใบหน้า เพื่อให้ภาพใบหน้าที่ตรวจจับได้ง่ายต่อการจำแนก
ครับสำหรับโครงสร้างของระบบนะครับ หลักการทำงานคือจะใช้กล้องทั้งสองตัวในการทำงานร่วมกันนะครับ โดยกล้องถ่ายภาพอินฟราเรดชนิด MLX 90640 นั้นจะทำหน้าที่ตรวจจับอุณหภูมิ ส่วนกล้องเว็บแคมนะครับจะมีหน้าที่ตรวจจับใบหน้า ซึ่งกล้องทั้งสองนั้นจะส่งข้อมูลไปยัง Raspberry Pi 4 ครับ เพื่อทำการประมวลผลโดยจะนำภาพทั้งสองภาพมาประมวลผลร่วมกันนะครับ โดยหลักการคือเป็นการเอาภาพทั้งสองภาพนะครับมาซ้อนทับกัน เพื่อหาบริเวณที่เป็นใบหน้านะครับ เนื่องจากกล้องอินฟราเรดนั้น ไม่มีความสามารถในการตรวจจับใบหน้านะครับ แล้วเมื่อประมวลผลเสร็จแล้วจะส่งผลออกไปแสดงดังหน้าจอมอนิเตอร์นะครับ เพื่อให้ทราบค่าอุณหภูมิดังรูปที่ 1 เลยนะครับ ครับสำหรับหัวข้อการทดลองนะครับ ระบบจะรับภาพจากกล้องเว็บแคมและเซ็นเซอร์อินฟราเรดเข้ามานะครับ โดยภาพที่ 2 นี้จะเป็นภาพที่ได้จากกล้องเว็บแคมและภาพที่ 3 นี้จะได้ภาพจากเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับ ครับการประมวลผลก็คือ การ ตัดภาพที่ได้จากเซ็นเซอร์อินฟราเรดให้มีขนาดเท่ากับภาพที่ได้จากกล้องเว็บแคมครับ โดยภาพที่ ได้นั้นจะต้องมีใบหน้าอยู่ตำแหน่งเดียวกันดังรูปที่ 4 เลยนะครับ นี่ครับ และที่จะแสดงให้เห็นถึงการปรับภาพจากเซ็นเซอร์อินฟราเรดให้มีตำแหน่งเดียวกันกับภาพจากกล้องเว็บแคมนะครับ คือรูปที่ 5 นะครับ ที่จะแสดงให้เห็นถึง ภาพที่ได้จากเซ็นเซอร์อินฟราเรดหลังจากทำการปรับขนาดเทียบกับ ภาพที่ได้จากกล้องเว็บแคมครับ โดยเราจะใช้ตำแหน่งที่ทำการ detect ใบหน้านะครับ จากกล้องเว็บแคมนี้มาตัด ให้ส่วนที่เป็นใบหน้าจาก ภาพที่ได้จากเซ็นเซอร์อินฟราเรด นะครับ โดยตำแหน่งทั้งสองภาพนี้จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันครับ จะได้ input ทั้งรูปที่ 6 เลยนะครับ
ผลการทดลองนะครับ จากการทดลองวัดอุณหภูมิ จากผู้ร่วมทดสอบจำนวน 10 คน โดยทดสอบในระยะ ระหว่างตัวบุคคลกับเครื่องวัดอุณหภูมิจะอยู่ที่ระยะ 1 ถึง 1.5 เมตร ค่าอุณหภูมิที่ได้จะแสดงดังตารางที่ 1 ครับ สรุปผลการทดลองนะครับ การทดลองสร้างระบบประมวลผลภาพสำหรับตรวจวัดอุณหภูมิ พบว่าระยะที่สามารถตรวจวัดได้อย่างแม่นยำที่สุดคือประมาณ 1 ถึง 1.5 เมตร และอุณหภูมิจะสูงขึ้น ตามระยะที่มากขึ้น แต่ก็ยังเพียงพอต่อความปลอดภัยของผู้ใช้นะครับ